จะวิ่งทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลย
เฮ้ยแก้มแกตีเราแล้วหนีเหรอ
ไม่ใช่ดีน้องเขา เฮ้ยขวดน้ำหนู พี่ขโมยไปเหรอไม่ได้ขโมยพี่แค่
นี่ขวดน้ำเปล่าๆอย่างนี้แกอยากขโมยมาอีกเหรอสู้ขวดน้ำมิกกี้เมาส์ไม่ได้หรอกมีทั้งฝา มีทั้งขวดปิดเป็นขวดพลาสติกใส่กระเป๋าก็สะดวกพาไปไหนก็ได้ยังดีกว่าขวดอย่างนี้อีกมันตกจากกระเป๋านะอ่าน้องพี่ให้
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ใส่กระเป๋าให้นะ ได้แล้วสะดวกไหมหนักไหม
ไม่หนักค่ะ
ขวดน้ำมิกกี้เมาส์ไซเบอร์เลอร์ใส่กระเป๋าไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะ